อันนี้ก็งาม อันนั้นก็งาม ต้นละสิบบาทค่ะ มาอุดหนุนน้อง
เอาภาพนิ่งอยู่บ่
ใครอยากได้หรือว่าต้องการก็มาได้จ้ะ
สวยงามๆจ้ะ
อยู่บ้านม่อนนะคะทุกคน
อันนี้ก็งาม
อยู่บ้านหมู่ม่อนค่ะ
นี่สีม่วงก็งามค่ะ
สวย เหนือบ้านพี่ละเห็นแล้ว
อืม
สวยสวย
ป้าตัวนี้คืองามค่ะ
อืม
เขาเห็นหัวไหม อืม
นี่นี่เป็นหัวแล้วพี่น้อง กำลังห่อจ้ะ อันนี้อะไรนะ กรีนโอ๊กบอกหรือว่า อะไรนะค่ะ
มาอุดหนุนค่ะ
เอาอยู่บอกเนี่ย อันนี้ได้ไหม
เลือกเลยค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้อาจจะได้โอ้โหป้าด หากวางยาว นี่จ้ะ สะอ่อนหาก ใบก็สวยนี่
จะเอาตัวได้นี่อยู่
เอาอันพุ่น
เออเอานี่
อันนี้พอแล้ว
เอาที่เป็นหัวเป็นปอดนี่ นี่ได้
ย่างไปทางพุ่น ไปเอา อันนี้เอาวะนี่ โอ้ยบ่ตอบ
เอารถแล้วนะ
เอาอยู่บ่
เป็นหยัง
เอาไหมเอาเอา
อืม
มามาทางที่
โอ้ยขอยสิย่างลัดทางใดข้อยจั่งสิฮอด
บ่ต้องย่างอยู่หั่นล่ะ
ไม่ต้องย่างดอก อันนี้ยุยุยุ
เดินชมผักสวยๆ
ยุ มันเป็นหัว
เอาหยิบเลยเจ้าของอ่ะเออ เอาเลย สวย
สวย ผักสวยๆจ้า
แม่ไม่อยาก
เอาเป็น
วันนี้มาอุดหนุนผักน้องสาวค่ะทุกคน
เป็นหัวแหละเป็นหัวแบบ นี่ยุเป็นหัวจังสิ
เออเอาเลยอ่ะ
นะ
ใส่ล่ะเอาไปใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าเลย
นะอยากเก็บน้ำ
โอ้ยอย่าเก็บน
อืมอย่าเก็บน้
อยากเก็บ้น้
ำ
เอาจักเอาจักหัว
เอาให้ครบห้าสิบบาทก็ได้
เดี๋ยวหาเป็นหัวก่อน
นี่ละเอาแต่อันสีเขียวนี่ละ
นี่เด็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 
อันไหน
อาจะมาเจ็บตัวนี้ลูกนี่นี่เนี่ย
เอา
อืม
ำอยากเก็บ
ตาตา
อ่ะ อ่ะ
แต่ กระตา อืมอย่าเก็บน้ำ
เป็นห่วงสิมันแสบ
อืมเอา
ำอย่าเก็บน้ำ
โอ้คนอย่าเก็บปา
ดึงเล ย
ด หักไง
ได้กี่ต้นแล้ว
สี่ต้นแล้วค่ะ
พอแล้วลูกจะละ
บุ้มแม่
อีกต้นหนึ่ง
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
อุ้มเก็บอีกแม
พอแล้ว
นะ
่อยากเก็บอีก
โอ้คนอย่าเก็บอีก
เอาไหม
คนอย่าเก็บอีกพี่น้อง เอา
แค่ต้นนี้บอก
เอาต้นน่ะเออเอาดึงออกมา เอามือสองข้าง เออดึงเลย
พอแล้ว
ใส่บันนี่อู้
ยาวมาก
หักไหม
คนสิให้
อ่ะ
อุ้ย
ครบแล้ว
สวยมาก
เอานั้นน้ำแน่
ภาพนี่จังได ถ้าเป็นชุดเดียว
เอาอยู่บ่น้องแบม
เอาเอา
ขายอยู่แม่นบ่
ค่ะ
แม่อยากเก็บ
โอ้เอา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 เก็บเก็บ
คนหน่อยอยากเก็บ
พอแล้ว
เอาต้นหนึ่งลูก เอาอีก
อ๋อ
ไปเก็บไปมื้อแลงแล้วไปซื้อปลาบัดนี้
เอาเลย บักลายอยากได้ต้นไหนสั่น
เอาต้นนี้ก็ได้ลูก อืมเอาพุ่มใหญ่ๆนะพุ่มใหญ่ๆนี่
เอาจับเลย
ดึงเลย
อันหนึ่งสองโอ้
พุ่มใหญ่ๆ
ไงบ้าง ฟ้าก็ขึ้น
โอ้ยพุ่มใหญ่ๆสีม่วงก็สวย
อ่ะ เอาไปเลย
ครับ
สีม่วงมันสวยแต่ป่านดอกไม้
โอเค
เล่ค่ะ
ฟินเล่ ฟินเล่อ่ะฟินเล่เด้อค่ะทุกคน งามอีหลี เริ่มเริ่มเป็นหัวแล้วอืมสวย อ่ะ ได้แล้ว
เอางามออกไป
เหลือแต่ป่ามัน ได้แล้วผัก
ไปซื้อปลาเลย
เข้าไปกินใส่ให้ของพี่
นี่จ้ะ
อ่า
แม่ค้านี่ต้องเลี้ยงปลานำเด้
อ่ะ
<laughs>
เนียนเด้
เอาลูกค้ามาถือหน่อยค่ะ
แม่ค้าต้องเลี้ยงปลาด้วย ต้องเลี้ยงปลาด้วยนะแม่ค้า
เหมือนไม่อยากเข้ากล่องน้ำ <laughs> เฮ
คือบ่บ้อกเนี่ย